สนับสนุนโดยสุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการรอบรู้ข่าวเกษตรและผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับวันนี้มีเรื่องการทำเกษตรแบบอินทรีย์ที่หลายคนบอกว่ามันยุ่งยากมันขั้นตอนเยอะเหลือเกินมีการวัดผลมาแล้วนะฮะว่าต้นทุนถูกกว่าและรายได้ดีกว่าการทำเกษตรแบบเคมีจริงๆวันนี้เห็นผลแล้วครับไปสัมภาษณ์คุณธวัชชัยชาวนาที่ชัยนาทนะครับบอกว่าศึกษาทดลองการทำเกษตรอินทรีย์เมื่อปี 53 ตอนนี้ก็ย่างเข้ามาปีที่ 5 แล้วนะฮะเปรียบเทียบเลยจดสถิติเลยกับแบบเดิมที่ใช้เคมีจนถึงวันนี้ว่าสามารถสร้างรายได้ไม่แพ้การเกษตรแบบเดิมเลยนะครับคือปัจจุบันนี้เนี่ยคุณธวัชชัยใช้ปุ๋ยมูลสัตว์อัดเม็ดหรือมูลสุกรอัดเม็ดในการทำนา 20 ไร่ค่าปุ๋ยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะครับปุ๋ยมูลสัตว์อัดเม็ดนี่เดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ยากนะมีขายเยอะเลยนะฮะใครที่อยากจะเปลี่ยนก็สามารถซื้อมาใช้ขอคำปรึกษาได้จากสำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดได้ทุกแห่งเลยนอกจากปุ๋ยมูลสัตว์คุณธวัชชัยยังลดต้นทุนการผลิตคือกำจัดวัชพืชโดยไม่ต้องพึ่งยาแต่ควบคุมระดับน้ำไม่ให้วัชพืชเติบโตนะครับถึงแม้ผลผลิตของนาอินทรีย์เนี่ยจะน้อยกว่านาเคมีแต่ต้นทุนมันต่างกันครึ่งต่อครึ่งไม่เกิน 3,000 บาทต่อไร่นะครับแล้วก็ราคาขายดีกว่าด้วยเพราะว่าข้าวที่ปลอดสารเคมีเนี่ยตลาดจะรับซื้อที่ประมาณตันละ 20,000 บาทนะครับซึ่งรายได้ก็มากกว่าการทำเกษตรแบบเคมีเทียบกันไร่ต่อไร่เนี่ยรายได้ขั้นต่ำของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมากกว่าไปเลยไร่ละ 10,000 บาทนะฮะนาข้าวเคมีเนี่ยได้เต็มที่ก็ไม่เกิน 7,000 นะครับและสิ่งที่กำไรมากกว่านั้นคืออะไรครับคือสุขภาพฮะสุขภาพของชาวนาที่ทำการเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยดีขึ้นไม่ต้องไปเปลืองต้นทุนค่ายาในการรักษาหักลบกลบหนี้แล้ว รายได้อาจจะไม่ได้มากกว่าเดิมมากนักนะครับผลผลิตอาจจะสู้เคมีไม่ได้แต่สุขภาพเราไม่เสียไม่ต้องไปเสียค่ายาค่ารักษาค่าหมอและผมเชื่อว่าสุขภาพที่แข็งแรงนี่แหละที่มีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดเลยนะครับคุณธวัชชัยบอกเพิ่มเติมนะครับว่าชาวนาเราเนี่ยต้องทบทวนตัวเองแล้วว่าการทำเกษตรเคมีที่ผ่านมามันให้อะไรกับเราบ้างลองหันมามองวิถีเกษตรอินทรีย์ที่ถือว่าเป็นวิถีดั้งเดิมแบบคนไทยนะครับค่อยๆเปลี่ยนก็ได้เริ่มจาก1ใน10ของพื้นที่ที่เพาะปลูกอยู่ก็ได้แล้วจดสถิติไว้ดูการเปลี่ยนแปลงทีละปีทีละปีแล้วจะเห็นผลที่ดีขึ้นแบบที่คุณธวัชชัยเห็นมาแล้วครับสวัสดีครับ
สุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่